สวัสดีครับดูชุดหน้าเจอกันแล้วกับผม MotorBee นะครับเอาละวันนี้ผมจะมาแกะนะครับพัสดุนี่ ซูม เห็นหรือเปล่าเออ นี่สั่งพัสดุมานะครับ จาก Shopee วันนี้เปิดกันเร็วๆเลย พอดีผม ยังไม่ได้เคลียร์บนโต๊ะเลยนะฮะ คือ สั่งเก้าอี้ ราคาเนี่ยประมาณสักอืม สองสามร้อยประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แกะง่ายก่อน เอา แกะดู อะไรเนี่ย เก้าอี้ราคา เก้าอี้แบบพับได้เก้าอี้แบบจับได้นะฮะ นั่งเล่นนั่งชิล แต่ว่าทำไมไม่ ดี ไอ วาย ก็ เดี๋ยวไม่มีอะไรทำนะฮะ นี่เขาเรียกว่าแกะพัสดุ อี บี ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ อืมเดี๋ยวขึ้นตัวเลขมาให้ดูกัน อ๋อเอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวขึ้นรูป pop-up ขึ้นมาให้ดูนะว่าสั่งมาเท่าไหร่นะครับแต่ไม่น่าไม่น่าจะเกินสามร้อยนะ อุ้ย ไม่ฮะ <laughs> พอดีภรรยาเพิ่งตั้งท้องนะครับ เขาอยากได้ เลยสั่งให้เขา นี่ ดู เปิดถูกแล้วเนี่ย นี่ อ่า เอออย่างนี้ เป็นเก้าอี้แบบนี้ครับ สมราคานะฮะ <laughs> ราคาแค่ไม่กี่ร้อย นะฮะแต่มาดูก่อนเหล็กเป็นยังไงบ้างแกะแกะละ เอาเรื่องเหล็กหนา นะครับพอได้อยู่ เฮ้ย พออยู่แล้ว ตามราคาครับ แบบนี้ก็ได้ นี่นั่งแบบนี้นะฮะ ก็นั่งได้ เดี๋ยวผมลองนั่งนั่งให้กับท่านผู้ชมไปดูกัน นะฮะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ปรับระดับประมาณนี้ นุ่มมากปรับได้นะฮะเราอยากจะเอนให้มันไกลกว่านี้อีก นะฮะแล้วก็ ปรับ ยก ยก นี่ก็คือเป็นแบบนอน อืมก็ดีนะ คือภรรยาผมท้องแน่ อารมณ์แบบอืมอยากนอนท่าสบายสบาย ได้ แบบยกนี่อ่ะนี่ก็นอนเลยนะ ผ้า ก็เป็นผ้าแบบไวนิลอ่ะคล้ายๆผ้าไวนิลแต่ไม่ใช่นะ เอาเรื่องก็ประมาณสักน้ำหนักก็ไม่เกินร้อยร้อยโลประมาณนี้ฮะ ดูจากคุณภาพแล้วนะ น็อตนี่ที่เขายึดมาให้ก็ โอเคยืนนี่ปรับนี่ยกขึ้นแล้วก็ปรับข้างหน้า เอาเรื่องโอเค นี่ครับ นี่ก็จะออกกล้องตลอดเลย ก็อย่าลืมฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุให้ดูนะครับ รวดเร็วทันใจเลยนะครับโอเคจากไปก่อนสวัสดีครับ